เอสุรพันธ์ยอมรับข้องใจกับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของแม่อ้อย หลังปวดท้องแล้วไปโรงพยาบาล ด้านหมอวินิจฉัยว่าท้องผูกเลยสวนทวารให้ แต่กลับบ้านกลับเสียชีวิต เผยผลชันสูตรพบแม่เสียชีวิตเพราะลำไส้ใหญ่แตกติดเชื้อในกระเพาะ เตรียมตั้งทนายฟ้องเอาผิดโรงพยาบาล ไม่ได้หวังเรื่องค่าชดเชย แต่อยากให้เป็นเคสตัวอย่าง หลังจากเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมานักแสดงมากความสามารถอย่างเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำ มีการโพสต์ข้อความว่าวันที่ 7 พฤศจิกายน พาแม่อ้อยไปโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้อง ซึ่งพอเอ็กซเรย์พบว่ามีอุจจาระจำนวนมากในลำไส้ หมอจึงทำการสวนถ่ายให้ หมอจึงทำการสวนให้ถ่าย และพอกลับบ้านคุณแม่ยังมีอาการปวดท้องอยู่ และพอเช้าอีกวันน้องสาวที่นอนกับคุณแม่พบว่าคุณแม่ได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเป็นเหตุการณ์กระทันหันมาก ไม่คิดว่าคุณแม่จะจากไปเร็วแบบนี้